เสียสละเวลามารอนะคะบางบางตั้งแต่เปิดร้านมานานที่สุดคือ รอสิบชั่วโมงคือเมื่อวันเสาร์ที่แล้วลูกค้าก็ยังเลือกที่จะรอนะคะเพื่อที่อยากจะลองลิ้มชิมรสดูสักหน่อยว่าเออเป็นยังไงหลายๆคนมาแล้วก็ถูกอกถูกใจหลายๆคนมาแล้วก็ไม่ประทับใจนะคะในจุดนี้ทางร้านเราทำได้ดีที่สุดคือกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอโทษในส่วนที่ทำให้ไม่ประทับใจนะคะเนื่องจากว่าทางร้านเราก็คือเป็นรสชาติยำแบบธรรมดาไม่ได้มีความพิเศษหรือว่าพิเศษมากมายแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนแจ้งลูกค้าไปในทุกๆวันค่ะเวลามาอย่าคาดหวังนะคะจะได้ไม่รู้สึกผิดหวังในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่างนะคะลูกค้าขอบคุณมากค่ะ
ห้าทานที่ร้านถูกไหมคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวห้าจีนสองนะคะพี่กุ้ง เพิ่มเติมอะไรไหมจ๊ะแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะคิวที่ยี่สิบแปดคุณนุสวัสดีค่ะยี่สิบแปดคุณนุ ของคุณนุ
แป้งแป้ง สอง ลาบนเวทีเลยไม่ต้องโยน
โทษทีนะคะคุณนุยี่สิบแปดอยู่ไหมคะคุณนุขอโทษค่ะของคุณนุโต๊ะที่สิบเอ็ด สิบสองโต๊ะทีนะคะสิบสองทานที่ร้านจะเป็นยำกุ้งสดบวกไข่เค็มแล้วก็อันนี้เป็นไม่ปลาร้านะคะแล้วก็ยำรวมเวอร์เป็นปลาร้านะคะกลับบ้านก็จะมียำหมูยอไข่เค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดยำปูม้าขอโทษทีค่ะอันนี้ของอีกคิวหนึ่ง ยี่สิบแปดมีเพิ่มเติมอะไรไหมคะไม่เพิ่มนะคะนั่งโต๊ะสิบสองเรียบร้อยจ้ะยี่สิบเก้าค่ะคุณคุณชวนพิษตุ้มสวัสดีค่ะคุณชวนพิษตุ้มนั่งโต๊ะสิบสามนะคะ นั่งโต๊ะสิบสามของคุณพี่ยำหมูยอไข่เค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดยำปูม้าและยำรวมเวอร์ปลาร้าทั้งทั้งทั้งสี่ห้ายำแล้วก็กลับบ้านจะมียำไข่แดงเค็มนะคะเพิ่มเติมไหมคะไม่เพิ่มขอบคุณ ไม่ได้อ่านของทอดค่ะที่รัก อ่านไหมคะค่าอ่านห้าพัน ไม่อ่านเนาะได้จ้ะอ่านเฉพาะเป็นยำนะคะ คิวที่สามสิบคุณพบค่ะเสียพบผู้ดีที่ฆ่าหมีด้วยมือเปล่าค่ะ คุณเสียพบผู้ดีที่ฆ่าหมีด้วยมือเปล่าอยู่ไหมคะขอดูหน้าเสียพบหน่อยค่ะ คุณพบกินอะไรคะคุณพบนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่ โต๊ะที่เท่าไหร่นะคะโต๊ะหนึ่งนะคะไม่ได้ยินเลยโต๊ะหนึ่งเหรอ ของคุณพบจะเป็นยำหมูยอไม่เผ็ดมากเนาะคอหมูทำหัวคอหมูทอดร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งไม่เผ็ดมากเช่นกันเนาะแล้วก็ยำกุ้งสุกนะคะข้าวหมี่ด้วยมือเปล่าเลยเหรอ นั่งโต๊ะหนึ่งนะคะ อันนี้ของคุณพบเปลี่ยนบินนะคะพี่กุ้ง ขอบคุณค่ะ คิวที่สามสิบเอ็ดคุณกิฟโชคชัยสิทธิ์สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าของฟาร์มโชคชัยนะคะ คุณกิฟต์อยู่ไหมเอ่ยคุณกิฟต์โชคชัยสิบคิวที่สามสิบเอ็ดขออนุญาตคุณกิฟต์นับหนึ่งคุณกิฟต์นับสองและคุณกิฟต์นับสามขออนุญาตข้ามคุณกิฟต์ขอบคุณค่ะสามสิบสองคนคุณปอป่านปิ่นสวัสดีค่ะ สามสิบสองคุณปอป่านปิ่นนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่จ๊ะที่รักโต๊ะที่สิบหกนะคะ
ค่ะส่วนด้านเคาน์เตอร์ของน้องทรายก็จะรับทำกลับบ้านนะคะ
เบื้องต้นของคุณปอป่านปิ่นยำไส้กรอกยำยำหมูยอแล้วก็ยำปูม้าสุกไม่ปลาร้าเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
เพิ่มอะไรครับ เพิ่มยำคอหมูย่างไม่ปลาร้าเหมือนกันนะเป็นคอหมูทอดได้ไหม ได้ค่ะแล้วขนมจีนเพิ่มอีกหนึ่งนะคะเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สามสิบสามคุณป๊อปอายสวัสดีค่ะคุณป๊อปอายนั่งโต๊ะที่ สิบนะคะคุณป๊อปอายนั่งโต๊ะสิบ ของคุณป๊อปอายจะเป็นยำหมูยอไข่เค็มยำกุ้งสดและก็ยำปูม้านะคะคุณป๊อปอายเพิ่มเติมอะไรไหมคะไม่เพิ่มขอบคุณค่ะ สามสิบสี่คุณอานนท์สวัสดีค่ะคุณอานนท์โต๊ะสิบเอ็ดหรือเปล่าคะ คุณอานนท์โต๊ะสิบเอ็ดเป็นยำหมูยอไข่เค็มนะคะยำกุ้งสดแล้วก็ยำปูม้าหมูยอไข่เค็มไม่ปลาร้านอกนั้นปลาร้าหมดเลย เพิ่มเติมอะไรไหมคะ เพิ่มสามชั้นกลับบ้านอีกหนึ่งนะคะพี่กุ้งเรียบร้อยจ้ะสามสิบห้าคุณอ้อมปุ๋ยสวัสดีค่ะ สามสิบห้าคุณอ้อมปุ๋ยนั่งโต๊ะที่สิบเก้านะจ๊ะของคุณอ้อมปุ๋ยเบื้องต้นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำคอหมูทอดยำหอยแครงยำปูดำจัมโบ้ยำกุ้งสดและยำปูม้าปลาร้าทุกเมนูนะคะเพิ่มเติมอะไรไหมคะคุณอ้อมปุ๋ยไม่เพิ่มแล้วนะคะขอบคุณค่ะคิวที่สามสิบหกคนคุณคนเหนือสวัสดีค่ะ ของคุณคนเหนืออยู่บ้านเดียวกันเลยนะคะ
รู้ รู้ว่าอยากให้
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ อยู่ลำปางบ้านเดียวกันเลยนี่ที่ยำหมูยอไข่เค็มยำไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดปลาร้านะคะอันนี้เพิ่มเติมเพิ่มเติมทานกลับ เพิ่มเติมไส้กรอกหนึ่งนะคะไม่ปลาร้าทานที่ร้านแล้วก็กลับบ้านจะเป็นคอหมูทอดทานที่นี่หนึ่งแล้วก็กลับบ้านหนึ่งนะคะ ไม่ปลาร้าทั้งคู่นะคะ ข้าวเหนียวเพิ่มอีกสองทานนี่หรือกลับบ้านคะ ข้าวเหนียวเพิ่มสองทานที่นี่นะคะพี่กุ้งเรียบร้อยค่ะ คิวสามสิบเจ็ดคุณบิวฟิล์มสวัสดีค่ะ สามสิบเจ็ดขออนุญาตนับหนึ่งนะคะสามสิบเจ็ดนับสองและสามสิบเจ็ดนับสามขออนุญาตข้ามสามสิบเจ็ดค่ะสามสิบแปดคุณบิวตี้สวัสดีค่ะ คุณบิวตี้นั่งโต๊ะสิบเจ็ดนะคะยำหมูยอยำกุ้งสุกและยำและยำรวมเวอร์ปลาร้าทั้งสามยำเพิ่มเติมไหมคะคุณบิวตี้ไม่เพิ่มขอบคุณค่ะสามสิบเก้าคุณรุ่งสวัสดีค่ะ คุณรุ่งสวัสดีคุณรุ่งนั่งโต๊ะห้าสามสิบเก้านั่งโต๊ะที่ห้านะคะเบื้องต้นคุณรุ่งยำหอยแครงยำกุ้งยำปูม้าสุกนะคะปลาร้าและกลับบ้านก็มียำหมูยอกลับบ้านปลาร้าเช่นกันนะคะ เพิ่มเติมอะไรคะที่รัก ขนมจีนอีกหนึ่งทานนี่นะคะสามชั้นกลับบ้านหนึ่งจีนนี่หนึ่งนะคะ
จินนี่หนึ่ง
จีนนี่หนึ่งนะคะคิวที่สี่สิบคุณสุภาวดีค่ะ คุณสุภาวดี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 นับหนึ่งค่ะคุณสุภาวดีนับสองและคุณสุภาวดีคิวที่สี่สิบนับสามขอยัดข้ามนะจ๊ะคิวที่สี่สิบเอ็ดคุณนิดสวัสดีค่ะสี่สิบเอ็ดคุณนิดคุณนิดโต๊ะสองนะคะของคุณนิดยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำกุ้งสดและยำปูม้าสุก คุณอะไรจ๊ะ คุณนิดนั่งโต๊ะสองปะคะ ของคุณนิดคิวที่สี่สิบเอ็ดเนาะ ปลาร้าทั้งทุกเมนูเลยนะครับไม่เพิ่มอะไรเนาะขอบคุณมากค่ะ สี่สิบสองคุณเพลงสวัสดีค่ะ สี่สิบสองคุณเพลงสวัสดีค่ะ คุณเพลงโต๊ะไหนจ๊ะยังไม่ได้โต๊ะคุณเพลงมากี่ท่านคะสามท่านเชิญชั้นสองได้เลยค่ะ คุณเพลงเชิญโต๊ะที่แปดหรือเก้าก็ได้เป็นโต๊ะที่แปดค่ะคุณเพลงจ๋า ของคุณเพลงเป็นยำรวมเวอร์นะคะเป็นปลาร้านะจ๊ะคุณเพลงไม่เพิ่มอะไรเนาะเพิ่มอะไรไหมคะคุณเพลงไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม เพิ่มอะไรคะ เพิ่มจีนสองนะคะ จีนสองเหนียวหนึ่งค่ะได้ค่ะที่รัก สี่สิบสามคุณกันนาสวัสดีค่ะคุณกันนา กี่ท่านคะ ยังไม่ได้บอกให้นั่งเลยใจเย็นๆคุณกันนาเดินเวียนรอบโต๊ะสักสามรอบก่อน ของคุณกันนานั่งโต๊ะที่สิบเอาเก้านะคะ
สี่ สาม สองหนึ่งครับ
เปลี่ยนทั้งหมดใช่ไหมคะ เหลือ cancel ยำหมูยอไข่เค็มเนาะ cancel ยำกุ้งสด cancel หมดเลยนะ
ไม่กุ้งสดปลาร้ากับปูม้าปลาร้าค่ะ
แคนแคน cancel กุ้งสดปลาร้ากับปูม้าปลาร้านะ มาเป็นยำรวมเวอร์ปลาร้าไหมคะ ลาค่ะได้จ้ะ กล้วยไข่ไม่มี อ๋อไข่แดงเค็ม ลาไม่ลาจ๊ะ ลานะคะกลับบ้านหนึ่ง รวมเวอร์ไม่ปูดำได้ค่ะเพิ่มพริกไปให้เนาะ เรียบร้อยจ้ะโต๊ะจ๋าอะไรคะ ข้าวเหนียวสองนี่มันจะจิ้มตากันเพิ่มข้าวเหนียวสองนะคะโต๊ะว่างอีกหนึ่งโต๊ะค่ะคุณเบลสี่สิบสี่สวัสดีค่ะคุณเบลสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นับหนึ่งสี่สิบสี่นับสองและสี่สิบสี่นับสามข้ามสี่สิบสี่กันก่อนนะจ๊ะ สี่สิบสี่ข้ามค่ะ สี่สิบห้าคุณลีโอสวัสดีค่ะขอสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นะคะ คุณลีโอไม่สามารถเข้าร้านได้ คุณลีโอเชิญโต๊ะหกจ้ะ ของคุณลีโอยำหมูยอไข่เค็มยำกุ้งสดและยำปูม้าปลาร้าทุกรายการเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
เอา เอา คอหมูสาม
เพิ่มข้าวหมูอีกสามค่ะพี่กุ้ง
แล้วก็หมูสามชั้นสาม
หมูสามชั้นอีกสามค่ะ
ขนมจีนสอง
ขนมจีนสองค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวสาม
ข้าวเหนียวสามค่ะ
ยำรวมเวอร์
เพิ่มยำรวมเวอร์นะจ๊ะ ยำรวมเวอร์อีกหนึ่งค่ะ
แล้วก็ยำกุ้งสดอีกสอง
กุ้งสดอีกสองนะคะกุ้งสดเป็นสามนะ
แล้วมีมีอะไรอีกไหม มีหอยหอยแครง
หมดแล้วจ้า ตามนี้นะคะพี่ฟงติ๊กกุ้งสดไปสองนะคะพี่ฟงขาติ๊กกุ้งสดไปสองรวมเวอร์ไปหนึ่งนะคะ ขออนุญาตทวนออเดอร์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะรอบนี้คำนวณเวลาจากทั้งหมด สิบเจ็ดบิลนะคะใช้เวลารอบนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีได้เรียงตามลำดับรอบบิลนะคะลูกค้าจ๋าประชาสัมพันธ์กันในรอบที่สองนะคะ AfterYum พัทยาเปิดให้บริการในเวลาหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะและก็เราปรับเปลี่ยนวันหยุดจากวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบนะคะมาเป็นทุกๆวันอาทิตย์และทุกๆวันที่เรารู้สึกเหนื่อยและอ่อนล้าสำหรับวันที่เราเหนื่อยและอ่อนล้าเราจะประกาศทางหน้าเพจ AfterYum นะคะลูกค้าสามารถติดตามได้จากทางเพจ AfterYum ล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ AfterYum จัดเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะสามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะแต่รบกวนขอความกรุณารักษาความสะอาดกับทางร้านด้วยนะคะสำรวมถึงในส่วนของ น้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมนะคะโรตีพรีเมียมนะคะวันนี้มีมีโรตีพรีเมียมจากอาร์ตเรสมานำเสนอนะคะลูกค้าค่ะสามารถลองลิ้มชิมรสได้เลยนะคะรวมถึงขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณในบูธที่สามและผลไม้สดจากร้านคุณป้าในบูธถัดไปนะคะ AfterYum ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรการกฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีเลยค่ะเนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันนะคะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะขออนุญาตขอตัวไปยำก่อนนะคะลูกค้า แล้วเจอเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ แล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ขอบคุณค่ะ
สี่ห้าครับ
สิบห้า ลูกค้าคิวเท่าไหร่คะ
ขอหนึ่งจุดสี่หน่อยค่ะ
สามสิบเจ็ดเหรอเดี๋ยวรอโต๊ะว่างเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เรียกนะคะ
เขาบอกว่าสองทุ่มกว่าหนูก็เลยมาตั้งแต่ว่าสองทุ่มเป๊ะเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ถึงคิวเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สิบห้าครับ
สามสิบเอ็ดผ่านไปแล้วเหรอ
ครับลูกค้าเพิ่งกลับมาเหรอครับ
ค่ะ
รอเรียกโต๊ะลงใหม่นะคะเดี๋ยวถ้าโต๊ะว่างเดี๋ยวเรียกให้ลงเลยค่ะ มีขอน้ำหน่อยครับน้ำไหมเนี่ย ไปเลย ไส้กรอกขายดีมากเลยตอนนี้ยอดยำไส้กรอกพุ่งมากเลยอ่ะ
กุ้งเท่าไหร่คะ กุ้งเท่าไหร่
เพิ่มมาหนึ่งห่อ
พุ่งมาพุ่งมาหนึ่งจาน
พุ่งจากเดิมมาหนึ่งจาน
จากสองจานเป็นสามจาน
กุ้งเป็นร้อยสิคะ
ไม่ถึงแม่แจ๊ด คือร้านเราอ่ะ
สิบสี่
แค่เพิ่มจานเดียวเราก็ใช้คำว่าพุ่งแล้ว
กุ้งเป็นร้อยค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงจ้าจ๋าคุณแม่ว่ายังไงคะ
แม่แม่หลีกหน่อย
เจ็ดค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเหรอ ผงชูรสล้วนๆเลยค่ะไม่มีอะไรมาก กุ้งหนึ่งจุดสี่ให้แม่ด้วยจ้า
แอนแอน
ถามจริงอะสองคนนี้แม่แจ๊ดกับแม่แจ๊ดกับคุณอะไรนะแอนแอนนาใช่ไหม
แอนค่ะ
แอนนา
แอนครับ
ถามจริงๆนะ เวลากลับบ้านเนี่ยสมมติอะไรไม่ได้มาเนี่ยเปรี้ยวปากอยากกินบ้างไหม ไม่ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็ถามเองตัวเอง
เวลากลับบ้านเนี่ยแบบวันไหนไม่ได้มาแล้วเปรี้ยวปากบ้างไหม
อ๋อเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมาก ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอ
ขนาด
เปรี้ยว
ขนาดดูคลิปตัวเองถ่ายไปยังเข็ดฟันเลยคุณแม่
ทำไมอ่ะ
มีความแบบจริตความแบบว่าขนาดดูคลิปตัวเองยังมีความจะแบบ
ยังอยากใช่ไหม
มีความอยากเองเลยนี่
อยากกินค่ะอยากกิน
พี่เมย์บอกลูกค้านะว่าอันเนี้ยหมูยอมันติดอยู่ในกระมังของเขาอันที่แล้ว โต๊ะเจ็ดค่ะ
คิดถึงมากเลย คิดถึงความสนุกที่นี่
พรุ่งนี้พี่แจ๊ดมาใช่ไหม
แล้วก็เปรี้ยวมามาค่ะมาทุกวัน
มาเนาะเราต้องมา
เพราะว่าติดความ
เดี๋ยว
ติดปลาร้าค่ะติดปลาร้า
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องมา
ปลาร้านัวมาก
ไปไหนอ่ะ
นะคะคุณแม่
ฮะ
ไปเรื่อยๆ
เอาดีไปไหน
เอาจริง
ค่ะฝากกดไลค์กด
กลับไหนอ่ะ
ๆหนูก็บอกไม่ถูกไป
Subscribe ให้ช่องอลิสาเครา Channel ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจ
วางแผนว่าจะไปเรื่อยๆค่ะคุณแม่ หนูก็บอกไม่ถูกค่ะ
หมายถึงอะไรไปเรื่อยๆคืออะไรอ่ะ
ทำคลิปมาใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมนะคะ
ชีวิตเดินไปเรื่อยๆตามถนนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยว
ใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมาก
ข้างหน้า
นี่นะคะยำหมูยอ
ก็ยังชั่ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
ใหญ่เวอร์ชิ้นใหญ่ๆนะคะ
มีห้าคนเนี่ยวันนี้มากี่คนอ่ะ
นี่ก็ยำกุ้งนะคะ
อืม
อันนี้ก็
มีเนี่ยไปกินข้าวหรือเปล่าที่ไม่บอก
คอหมูย่างด้วย แล้วอันนี้ก็ คอหมูทอด อันนี้เออใช่อันนี้หมูสามชั้นค่ะ นี่ก็บรรยากาศที่ร้านนะ ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะบรรยากาศทางร้าน
เก้าแปด
บรรยากาศที่ร้านก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ หนึ่งหนึ่งทุ่มเจ็ดนาที
จ้าไปโต๊ะสิบเก้า
อร่อยไหมคะคุณแอน
วันนี้ปัวมาก
ปัว
ปัว
หลายค่ะ
นี่ค่ะ คอหมู
ชิ้นโตๆนะคะ
ยั่วๆค่ะ
ยั่วๆเบาเราหน่อยเอาเด็ดๆช็อตเด็ด
เต็มปาก
เต็มปากเบาไม่ได้นะคะเต็มปาก